สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู คั่วกลิ้งหมู เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำคั่วกลิ้งหมู วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วยนะครับ หมูสับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกคั่วกลิ้ง น้ำมันหอย ใบมะกรูดซอย ตะไคร้ซอย ข่าซอย พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกจินดาแดงและเขียว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็เอากระทะนะครับ ตั้งเตา เปิดไฟ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาหมูนะครับ ลงไปรวน ผัดรวนให้หมูเราแห้งเลยนะ คั่วหมูให้แห้ง แล้วเดี๋ยวค่อยเอาพริกแกงลงไปใส่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อตอนเรารวนหมูแห้งดีแล้วนะครับ เมื่อเรารวนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หมูเราก็เริ่มร่วนดีแล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราก็จะเอา พริกนะครับ พริกแกงคั่ว พริกคั่วกลิ้งนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้ พริกเราเข้ากับหมูนะครับ ใครชอบรสจัดมากก็ ใส่พริก คั่วกลิ้งให้เยอะๆนะครับ แต่ครั้งนี้ผมจะผัดก็แค่ รสกลางๆไว้นะครับ ไม่ต้องเผ็ดมาก ใส่นิดนึง เดี๋ยวก็จะผัดคั่วนะครับ คั่วไปให้แห้งเลยเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงรสนะครับ ใส่น้ำมันหอยนะครับเล็กน้อย น้ำตาลกับผงปรุงรส แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ สำหรับการ ทำเมนู คั่วกลิ้งหมูนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำตามก็ลองดูวัตถุดิบ ที่ผมลงไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็ ลองดูคลิปแล้วก็ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา สมุนไพรทั้งหมดนะครับใส่ลงไป แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน ก็เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับ คั่วกลิ้งหมู ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอน ตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน เดี๋ยวเราก็จะ ตักใส่จานเลยนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของคั่วกลิ้งหมู เมื่อเราผัดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตักเสิร์ฟใส่จานแล้ว สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ โอเคนะครับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ